ก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นรายการทำหน่อไม้ดอง ไม่ให้ดำ ไม่ดำไม่เน่า แล้วเก็บไว้ได้นานค่ะ แล้วอร่อยด้วยนะคะ
อยากเคี่ยวเอื้อง
ก็จะมาให้
ว่าไปแต่แซ่บ
ยายๆที่บ้านนี่แหละค่ะ เป็นคนช่วยทำสอนทำ แล้วเราก็จะช่วยทำด้วย ช่วยดูด้วย บางครั้งก็อาจจะ ยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้ช่วยดูให้จบหน่อยนะคะ
ตานั่นเนาะตามันเขียว
ตอนต่อไปก็จะเป็นเสียงภาคของภาษาบ้านเรานะคะ ก็คือเป็นคนอีสานค่ะ ก็คือจะพูดอีสาน
ออกตลอดทั้งหมด
เลย ช่วงต่อไปนะคะ คงไม่ว่ากันนะคะ
สวัสดีค่ะเขา
เดี๋ยวไปพากย์เสียงใส่ก็ได้
มันจะนอนอ้วนๆดีค่ะ
นี่
หืม
ไม่หลาย มันก็มาไปวางไหนเนาะ
อยากเนาะ อืม ทางไหนบุ นี่ก็ ลีลาที่ก็ได้ค่ะชั่วชั่วเลย นี่ดวงเลย มันเล็กน้อยเลยนะ
เป็นนั่นเขาไปใส่
เล็กน้อยคนละขอเล็กน้อยเศษเรียนแล้วกิน
เอาไปที่ฉันก็กินบ่ มันมันกู
ไปกินมันจะไปบ่เข้ามา กินเด้อ
มันไปยินไปยิน
แม่นเลย
จะเบิ่งกินแน่เส้นละสามคำเส้นละสามตอนหนึ่งกิน
อันน้องห่วงได้ย้ายย้ายเอาไว้เผาเตะ
อ๋อก็ว่ามันมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มก็ว่าจงไว้เห็นว่าท่านได้เผา
อื มเอาโอเคโอเคสันเอามาเพิ่มอีกก็ได้ มันเริ่มตาย
น้ำไม่เอียงโอ้ไม่ตรงมั้ง โอเค
ดีดีดีจังเนาะ มันก็ต้องว่ามันจังให้ถึงน้องหวาน
เป็นหน่อไม้ส้ม
มันนอนร้ายเบิด
เอากระตาไม่น้ำเป็นบกวก อันนี้มันยังในเฮ็ดนะนะ เอาไปนะ วาด
พี่ร้องเหรอถ้าไม่ได้ไปนอนน้ำมันขอว่าไงนี่ฮะ
นี่มาเข้าจังเที่ยสิ
เดี๋ยวก็คิดว่าเขาสิบอกเพราะว่ามอดบางถุงน้อยยามแต่บางอยู่กับถนน
สวัสดีค่ะส่วนคุณยายลิเสื้อสีส้มๆนี่แล้วก็จะพูดถึง
มันขี่รถ รถมอเตอร์ไซค์
โอ้มันอยู่ทางมันอยู่ทาง
เรื่อง คนมาลักหน่อไม้ของแกนะจ๊ะ เพราะว่าแกหาหน่อไม้มากองไว้ พอกลับมาอีกที ก็หาบ่เจอแล้ว คือถูกขโมยไปแล้วนะจ๊ะ
มันสั่นเอาเนาะ
เงิดหลายเนาะแกก็เลยบ่นจ้า
เอาอยู่โน้นก็ขายเอาอยู่โน้นก็ แจ้งหนาวเลย
สี่โมงห้าโมงแล้วค่อยได้
เอามากองไว้ถนนน่ะสวนเขาเขาขยะไปบนสวน
รถรถเขาจะว่าจะคันที่ไปจอดเขาไปก่อนแล้วเขาไปเอาทั้งไหนมิดจีรี
ว่าแม่นหาง่ายกว่าเก่าบ่แม่นติ
หาง่ายกว่าเก่าอยู่
หาง่ายกว่าสมัยแต่กี้ไหม สมัยแต่เฮ็ดขายนะ
นี่เขาขาย
ขายนอกเขาน่ะ
กิโลหกบาทห้าสิบตังค์มื้อนี่
สวน ลวก
จริง
ถ้าเมื่อวานนี่มา
คนดีดอกสวน
หกบาทห้าสิบตั้งตั้งห้าสิบโอ้ยยังบ่ให้เจ็ดบาทรถ
หวานน่ะติ
หกบาทห้าสิบตังค์ยังถามบักตาลาย
สอสอออกเดี๋ยวเอาไปลวก พอจุ่มพอนั่นขึ้นก็มาเนี่ยสวน
อืมบ่เฮ็ดเขา
โอ้ซอออกแล้วค่อยลวกเสีย
อือ
อืม
เขาต่อเปียกเขาต่อเปียกอยู่ถึงเบิดเขาหักกันนอนี่ลงมาคำว่าต่อบ้านมันได้หน่อย
สอบเดียวครึ่ง เอาแต่ละว่าแม่นั่นซอย
เอาแบบนี้ออกก่อนสิ
ต่อ
แต่ละว่าแม่นอันเขาอัน เอามาลวกสิบถุงแล้วเด้
มาบอกต้องใส่มา
มันสิดีบ่
โอ้ย
มันดีบ่งาม
ดีมันใส่เรื่องมันแซ่บของแต่แข็ง
แข็ง มันแข็งมัน
อืม
มันแข็งไหมมันลวกแบบมันสั่นเขาลวกข้าเปียกน่ะอ่อนดีอยู่
เนื้อน่ะ
อืม
เขาลวกแบบนี้แข็งน่ะก็บ่แซ่บอยู่
ถ้าเปียกก็ดีหรอกเขาว่าน้ำมันลวกมันเนาะ
บ่มักก็แค่
ลวกทั้งเปียกมันก็อ่อนเละดีเด้ล่ะยาย
มันจะประกอบมาห้องหรือ อืมสองตรงเนี่ย
ร้อยหนึ่งน่ะที่ซื้อมาน่ะ
เนี่ย
อืม ให้จากนอยนั้น
ไปนี่ซื้อๆนี่
เจ็ดนอเสีย โอแปดนอ
อ๋อว่าตาเราเมื่อย
<laughs> แบบมาขายอยู่
นี่ว่าเขาขายใหม่
ที่ทุ่งนาผมกินน้ำไม่หวาน
อืม
ยกโคกยกโคกน่ะ
คือไปแจง
อีนางเอ้ยก็บ้านเฮาก็บ่เอาแล้วเป็นบักใหญ่ซั่น
เอาน้ำไม่นั่นนั่นไม่นะ
นี่ก็เสร็จจากการปอกเปลือกแล้วเนาะจ้า ต่อไปก็สิเป็นการสับ สับแล้วก็ฝานไว้ เพื่อที่ได้เอาไว้ทำเป็นหน่อไม้ดองต่อไปนะจ๊ะ คือฝานสับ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 แล้วก็ฝานนะจ๊ะ อีกจักหน่อยก็
หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มหน่อไม้เปรี้ยว
สิได้เอาไว้จะไปแช่น้ำจ้ะ
เป็นง่ายดอกมันดอกไง
กดให้กระดิ่งฉันด้วยนะ ใส่ต่างหากเอาอันนี้มาก็ได้ยกมา นี่ก็คือสับต่อไปจ้า จนกว่าสิเบิดหน่อไม้ที่เรา อั่น ปอกเปลือกไว้นะจ้า ส่วนคุณยายข้างข้างนั่นแกก็สิเฮ็ด เขาบ้านเราเอิ้นว่าเอิ้นเคี่ยนหน่อไม้เนาะจ้ะ เฮ็ดให้มันเป็นเส้นค่ะ เพื่อ เพื่อสิได้เอาไปตากแดด เฮ็ดอีกวิธีหนึ่งเพื่อเป็นการถนอมอาหารไว้กินโดนโดนนะจ้า
ไปซ้ำเฮ็ดปีนั่นไปเฮ็ดซ้ำไปเปิดเนาะอย่างนี้สองคมเฮ็ดใหญ่ๆน่ะ
ออกไปวางทอง
เอาไปไว้พี่น้องเขา
บอกเขา
อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ย
ของอีหยังผู้ใด
ของยังไงของใด
เพิ่น
ของ
สิไปทางไหนเพิ่นไปบ่ได้
ข้างใน ของข้างในหลงค่ารถข้างนี้
อืม
รถฉันนี่แหละ
ค่ารถรถจวนของแต่
งานเดือนก็หนึ่ง
ของ พี่น้องก็แต่คิดด้วยนะ
อืม
ส่วนตอนนี้คือทำให้มันเป็น อั่น เขาเอิ้นว่าฝานจ้ะ ฝานให้มันเป็นชิ้นใหญ่ใหญ่ เป๋เป๋ไว้สำหรับเฮ็ดเป็นแกง แกงเหลืองหน่อไม้หรือแกงส้มหน่อไม้ดองน่ะค่ะ มันจะได้ดูแบบบ่ บ่ละเอียดหรือแบบดูน่ากินอีกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนพวกสับสับนั่นสิเอาไว้สำหรับคั่วใส่หมู แกงใส่ไก่ เอ่อ ถ้าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเป็น เป็นชิ้นใหญ่ใหญ่ชิ้นบางบางคือฝานน่ะค่ะ เอาไว้สำหรับแกง แกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดอง มัน พอมันแกงมาแล้วมันก็สิดูดีน่ากินนะจ้ะ
หลายมาตำ ตำแล้ว
มาบอกมาขอกินน้ำ
หานไปซุบกับผู้ทางน้ำน่ะ ทางวัดตัวนั้น อยู่น้ำไหลเส้นวัดตัวนั้น
หนึ่งนะ
ส่วนคุณยายผู้นั่งเคี่ยนหน่อไม้อยู่นี่เลาชื่อคุณยายลีเด้อจ้า เลาเป็นคนขยันเฮ็ดหยังเลาก็
ว่าสิตีไปอีกแล้ว
นั่งอีแกซื้อีเจ็ดร้อย
มาเฮ็ดช่วยด ดี เพิ่นสิมักมาหาเล่นนำตานำยายอยู่บ้านค่ะ
นั่นเอง
มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันบ่เงียบเหงา แล้วเลาก็ลูกเต้าเลาก็บ่ค่อยอยู่บ้านเนาะค่ะ เลาก็เลยต้อง
มันบอกตัวเก่าไหมสิบหก
ย่างมาเล่นนำกันกับผู้เฒ่าอยู่บ้านน่ะค่ะ
เขามันให้เขาซื้อ หนึ่งหกอย่างนั้นอยู่ตลาดเกษตร ใบหนึ่ง
แต่ล้มใจแต่ล้มใจก็หนึ่งหกนะ
เราได้เบิดหลายบาทอยู่หั่นเลขประตูเกตแล้วว่าหั่น เจ็ดเจ็ด
เลขดังเนี่ยไปซื้อน้ำเพิ่น
เราฝันเราเคยฝันสู้กัน
มาได้ซ้ำหอดโต
ครับมันบ่มี ว่าแต่เขาสิเอาเจ้าบ่ ไปชะล่าใจบางครั้งบางหลาย
อืม
จัดเบี้ยเนาะแบบที่เนี่ยเนาะ
อืม อืม เออเจ้าน่ะสาวตีเนาะ สาวยามลงนะ
ขั้นตอนต่อไปคือการเอาน้ำ น้ำมาแช่ไว้เนาะค่ะ แช่ไว้ก็จะประมาณจักคืนหนึ่ง ก็สิดี เพราะว่าน้ำหืนน้ำขมของหน่อไม้มันสิได้ออก
เอาเกลือก่อน
ตอนต่อจากนี้คือเป็นการล้างหน่อไม้นะคะ ที่เราแช่ไว้อยู่ประมาณคืนหนึ่งน่ะค่ะ คืนหนึ่งอีหลีล่ะ แล้วก็มาล้างหน่อไม้เพื่อที่สิได้เอาไปคั้นหรือไปขยำกับเกลือ เพื่อที่สิได้เก็บไว้กินโดนโดนค่ะ นี่ก็คือคุณยายแกถนัดนั่งแบบนั่งเฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ บ่ได้ บ่ได้ลำบากแกดอก แกก็คือเพิ่นถนัดเพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร ก็เป็นวิถีชีวิตของ อั่น แต่บ้านนอกเราค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ แต่ใดแต่ไรนู่นล่ะ ก็คือเพิ่นเฮ็ดมาแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นวิถีชีวิตของเพิ่น มันก็เลยแบบเออ ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าการดำรงชีวิตของผู้เฒ่าบ้านนอกหรือคนบ้านนอก การถนอมอาหารหรือเก็บเป็นอาหารไว้ท่ากินโดนโดน เพิ่นเฮ็ดแบบใดนะคะ แต่ยอมรับว่าหน่อไม้ที่เพิ่นเฮ็ดมาน่ะ เก็บได้โดนอีหลีค่ะ แล้วก็ขาว แล้วก็แซ่บพร้อม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมา ตั้งแต่พู้นละ ตั้งแต่เพิ่นน้อยน้อยหรือเป็นสาวขึ้นมาใหม่พู้นล่ะค่ะ บัดทีนี้ก็เลย สนใจก็เลยไปให้แกสอนวิธีเฮ็ด แล้วก็ซื้อหน่อไม้ไปให้แกเฮ็ดนำ แล้วก็ตาไปเอามาจากเทิง เทิงเขานำค่ะ เป็นหน่อไม้ไผ่ลวกน่ะค่ะ มาเฮ็ด เพราะว่าไผ่ลวกน่ะเพิ่นว่ามันเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วมันแซ่บน่ะจ้ะ พอล้างเสร็จแล้วก็เอาเกลือมาใส่เด้อค่ะ ล้างน้ำหืนมันออกแล้วก็เอาเกลือมาใส่แล้วก็มาเคล้าให้มันเข้ากันกับหน่อไม้ที่เราล้างเสร็จเมื่อกี้นี้ค่ะ
กับนี่แล้วเนาะ
ก็คือเรื่องเกลือนี่เหมือนว่า ก็บ่ได้ตวงนะค่ะ มื้อนี้ก็อาจจะเป็นคราวหลังค่อยสิตวง บัดทีนี้เพราะว่าเพิ่นใช้ความชำนาญของเพิ่นเองค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาโดนเพิ่นก็เลยมีความชำนาญ เพิ่นกะได้ค่ะ ปริมาณของเกลือน่ะค่ะ อันนี้ก็ถึงคุณยายนวลข้างบ้านค่ะ ร่วม ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันจ้ะ ก็คือมาเฮ็ดช่วยกัน เพิ่นก็คือเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดช่วยกัน ลูกหลานมาหาเพิ่นก็ดีใจ เพิ่นอยากเฮ็ดให้น่ะจ้ะ
พอพอพอ
เอ้ยย่านระดับอีก
อืม ไปล้างใส่กันเนาะ
มาอยู่ไหมนะ
พอเข้ากับเข้าหน่อไม้กับเกลือเข้ากับเกลือดีแล้วน่ะค่ะ ก็คือเพิ่นก็สิรู้ของเพิ่นเองน่ะค่ะว่า อั่น ปริมาณเท่าใด น้ำเท่าใด เกลือเท่าใด เราก็เอา เพิ่นก็ให้เพิ่มน้ำเพิ่มนั่นลงไปอีกบัดทีนี้ก็ต้องเอาไอ้
มาแม่มาหากวดซะกันแม่
ไอ้อุปกรณ์หรือพวกกระปุกค่ะ แต่ส่วนมากน่ะทั้งบ้านทั้งบ้านยายเพิ่นสิใช้เป็นขวดน้ำเก่าเด้อ ขวดน้ำที่กินแล้วบ่แม่นว่าเก่าโดนนะค่ะ ก็คือหมายความว่าใช้ใหม่ใหม่หรือบางทีเพิ่นก็ตั้งซื้อแบบ
ใส่ให้เต็มรถเนาะมันต้อง
ขวดน้ำแบบซื้อน้ำเป็นแพ็กเป็นโหลมากินน่ะค่ะ
ข้าวแม่สิ
แล้วบัดนี้พอนั้นเพิ่นก็เก็บขวดไว้ใส่หน่อไม้ดอง เพิ่นว่ามันเก็บ เก็บแล้วมันดีมันบ่ดำ เหมือนว่าการทำกินแต่ละครั้งนี่ก็คือ
อายุน้ำหมดแล้วเดี๋ยวนะอยู่นี่
ครั้งละขวดน่ะค่ะ เหมือนว่าแกงขวดหนึ่งก็แกงให้หมดแล้วก็ถิ้มขวดไปเลยจั่งซี้ค่ะ มันก็หมายความว่าบ่ต้อง แต่ก่อนสมัยก่อนเพิ่นใช้ไหเนาะจ้ะ พอใช้ไหพอเราไป ไปเอามือไปล้วงหรือไปบ้านเราเอิ้นจกเนาะค่ะจก
อยากเป็นนี้เลยไม่อยากไปจ้างกล้าลากทั้งไว้
จกหน่อไม้ส้มมาเฮ็ดบางครั้งมันก็ มันอาจสิทำให้ดำได้น่ะค่ะ เพราะว่าอากาศมันเข้าเนาะค่ะ
กระซ่าคือเก่า
บัดนี้เพิ่นเลยก็คิดวิธีเอาแบบเอามาใส่ในขวดใส่ในกะอั่น
ย้อนลงไปค่ะ
ใส่ใน อั่น กระปุกพลาสติกน่ะค่ะเพื่อบ่ต้องกระปุกใหญ่ค่ะขวดก็ขวดน้ำขวดรุ่นขวดน้อยนี่น่ะค่ะ
ย้อนลง ไม่ต้องเหยียดเออย้อนลง
เพราะว่าก็คือ
เออ
อยากมาอีกได้
ขวด
เอาเก้าอี้มา
บ่
หนึ่งก็
นั่งไป
แกงเทื่อหนึ่งหรือ
เก้าอี้สลับ
เอาเฮ็ดครั้งเดียวน่ะค่ะ บ่ต้อง บ่ต้องให้มันเหลือค้างขวดน่ะค่ะ เพราะว่าหน่อไม้มันสิได้บ่ดำน่ะค่ะ
เออนั่นแหละหยับไปเลย มันขายยังไงข่าวกลางแต่ว่าทุกวันบ่ข่าว
แล้วแซ่มันขาวดีอยู่
ค่ะ เนาะ
แช่ไว้ขาวอยู่
ข่าว
คุณยาย
ยี่ถึงนี่เอาเก้าอี้มานั่ง
เออนั่งสลัดดิ
นั่งที่ไหนดีก็ได้
ถ้าจะนั่งตัวละสิปวดเอว นั่งมาหากัน บ่ได้กินเลย ไม่ส่งแล้วกัน
ใส่ซ้ำไม่ใส่เนี่ย
นั่งนั่งเลย
เนี่ย วิธีทำหน่อไม้ดองเนี่ยเขาเคยเคยปล่อยแล้วนะ ใน YouTube วิธีทำหน่อไม้ดองที่ไม่ให้เน่าไม่ให้ดำ แต่เฮ็ดคือกันกับบ้านเขาเฮ็ดนี่ล่ะพาเบิ่งแล้วก็ได้ นะสิล่ะ เขาเอาน้ำแต่ว่าเขาเอาน้ำเขามาใส่ เป็นพวกเป็นมันพวกเป็นลูกเป็นคนพวก
บอกซอยก่อน
แดงเหรอวะ
เอาน้ำใส่ก่อนหมดเลยเอาน้ำใส่ก่อนเลย
อืมน้ำใส่ตัวห้อยเกียร์อยู่ใส่บุญ
บอกแซ่บบ่นกแซ่บละแม่นั่น คือบ่รู้จักว่าเลขแล้วแต่แต่ว่าแต่ซีสันว่าเห็น ตั้งแต่มันออกอัน
อีพ่ออีกบ่ละน้ำนะนาย
เจ็ดสองห้านี่ บัตรอันเด็กเก็บสองหาออกมาแล้วฉันจังมาอยู่กดเทียนของเรา เราฝันนึกว่ายายนั่น ยายฝันแม่นนะ อาเจ็ดสองหาเราเขาไม่ได้กลับตรงตัวเป๊ะ
ก็ขอบคุณ
แต่ว่าลูกเราไม่ค่อยฝันเด้โดนๆยังฝันเทียนึงลูกเรา
คุณยายๆทั้งหลายเด้อค่ะ ที่มาซอยเฮ็ดให้ มาซอยสอนวิธีการเฮ็ด
เด้อ
แล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะคะ
น้ำมันบ่เต็มจ้ะ
เวลากลับไปให้เพิ่นพาเฮ็ดหยังให้เพิ่นสอนเฮ็ดหยังเนี่ยเพิ่นก็เต็มใจ เพิ่น
มันแทงเขาเรามันปวดจ้ะ
มีความสุขที่จะได้สอนได้บอกเราวิธีการ
หันหนา
หันหน้ามาตรงๆ
หันก็ว่า
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบโบราณนะคะ
นี่ละนั่นว่านั่นละ
เพราะปกติตัวเองก็แต่เกิดมาก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อค่ะ
นี่ผู้ขาบ่ได้ขานี่แล้ว
ย้านมันเน่าค่ะนี่ก็เลยต้องไปเรียนรู้จาก อั่น ยายยายทั้งหลายเพิ่นค่ะ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายหลายที่เพิ่นมีความเมตตาเนาะค่ะเพิ่นสอนให้
อ่ะที่ละลาน
เพิ่นบอกวิธีเฮ็ด
เอาห้ามติดน้ำกันเบิดเด้
หามันเป็นหมาน้ำกันเดี๋ยวอยู่น้ำกัน
เฮ็ดแบบใดสิเก็บได้โดนน่ะค่ะ
มันก็อยู่นำกันดิกินนมกัน
บ่ติดยากแล้วเรื่องมันบ่ติด
เขาอัน เสียวลานฉันไปไว้หมองใดสันเด้ ก็ต้องอยู่น้ำเมียแล้วเนาะ ต้องรักษาน้ำกันกับเมียแล้วเนาะ เอาไปพื้นไม่ได้แล้วเด็กน้อยๆนึง จะใส่น้ำที่สันคือว่าใส่แบบเต็มนะ
มันจะดำไหมถ้ามันไม่มีน้ำ
ดำ
ดำค่ะบ่มีน้ำเบิ่งเรื่อยเอา
ถ้าไม่มีน้ำมันก็ดำ
เบิ่งเรื่อยเอา
สูงสุดที่เก็บแบบแซ่บๆเนี่ย มันจะเก็บได้โดนบันได
โอ้ยได้เป็นปีพุ่นละ
บ่แม่แซ่บแม่หรือแซ่บเบิดปีนติ
ตลอดล่ะคันมัน
ก็แซ่บปีแล้วเนาะถ้าได้แซ่บมันก็คือแซ่บเลยตัว
ตัว คันได้แซ่บ
คันมันแซ่บก็คือแซ่บ
ดีตัว
ห้างโดนนั่นนางแซ่บ
เลย
อย่ามันโออย่ามันแบบนี้
หมายถึงว่า
บ่
ค่ะ
ไม่ใช่
บ่โอ้ดอก
หมายถึงว่าห้างโดนเท่าใดเขาไม่ได้ไปใส่ไว้ของอยู่บ้าน
อ๋อถ้าเราทำดีแล้ว อืมอยู่บ้านอยู่กับ
ใส่ไรหันใจยากไว้มันเมื่อยไว้
หันใจบ่อิ่ม
ธรรมชาติ
เอาเดี๋ยวเอาน้ำใส่นะ ไม่พอน้ำไม่พอ
ไม่เป็นไร
เอาเอาเดี๋ยวน้ำมาให้ไปล้างไหม
ใช่ขวดนี้เบิดพอดีวัน
หมุนเนาะมันซาเนาะทำให้มันเป็น
เพราะว่ามันเบิดพอดี
เอาเก็บจริง
มันเหนื่อย
อ่ะจุ่มล้างไหมยายนวลจุ่มล้างล้างขวด โอ้ยล่ะ ไม่ต้อง
เอาหนาไปเฮ็ดไป ใส่หัวน้ำใส่ อย่าฝัง
การมัน
เกลือใส่น้ำแล้วก็เอาใส่เพิ่มอีก
เอาน้ำใส่
เอาก็เอาน้ำเอาเกลือละลายน้ำก็แก่เบิ้งบ่ให้มันเค็มเกิน
อันนี้น้ำก็เต็มได้หน่อยๆ
นะ
สั่นละใส่
ตรงก็ใส่เต็ม
จากทางบ้านมันเต็มแล้วซ้ำนั่นแล้ว
ตัวมันแห้ง
น้ำยังไหลแล้วในกระติกในกระติกยินเหมือนเบิด
เบิ่งใส่ให้ พออยู่
ไม่ใช่หมู เหี่ยบ่เหี่ยออกหลาย
ใส่เนื้อขวดนั่น